จังหวะชีวิตของมหาตมะคานธีจากเด็กขี้กลัวสู่มหาบุรุษผู้นำพาเอกราชมาสู่อินเดีย The Moment รายการที่ถอดจังหวะชีวิตผู้คนบนโลกเพื่อเรียนรู้และประยุกต์นำไปสู่ก้าวใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น ผู้นำคือคนที่กล้าลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลง งานประกาศรางวัล The People Awards ครั้งที่ สี่ ภายใต้แนวคิด RISE to LE ปลุกความต่างสร้างการเปลี่ยนแปลง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ณ คริสตัลบ็อกซ์ เกสร เออร์เบิร์น รีสอร์ท ในยุคที่อินเดียยังเป็นอาณานิคมของอังกฤษ โมฮันดัส กรามจันคานธี ถือกำเนิดในวรรณะไวยสยะหรือวรรณะแพทย์ ที่เมืองโปพันธระในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ในวัยเด็กเขาขี้อายมาก แทบไม่กล้าพูดในห้องเรียน กลัวทั้งผี กลัวทั้งความมืด หลังเลิกเรียนก็ต้องรีบวิ่งกลับบ้าน เพราะไม่อยากคุยกับใคร พ่อของเขาเป็นถึงมุขมนตรี ส่วนแม่เป็นหญิงที่เคร่งครัดในศาสนา เธอถือศีลอดเป็นประจำ และได้รับอิทธิพลจากศาสนาเชน ที่สอนเรื่องอหิงสา หรือการไม่เบียดเบียนชีวิตใด ในวัย สิบสาม ปี คานธีแต่งงานกับกัสตูปา เด็กหญิงที่อายุมากกว่าเขาหนึ่งปี ช่วงแรกเขาหึงหวงและพยายามควบคุมภรรยา ถึงขั้นห้ามเธอออกนอกบ้าน แต่กัสตูปากลับท้าทายเขา เธอสอนให้เขารู้ว่าความรักไม่ใช่การควบคุม และเมื่อพวกเขาสูญเสียลูกคนแรกตั้งแต่อายุยังน้อย ความเศร้าโศกก็ยิ่งผูกพวกเขาเข้าด้วยกัน เมื่ออายุ สิบเก้า ปี ครอบครัวได้ส่งคานธีไปเรียนกฎหมายที่อังกฤษ ที่นั่นเขาได้อ่านภควัตคีตา ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่สอนเรื่องการทำหน้าที่โดยไม่หวังผล และการต่อสู้เพื่อความถูกต้องโดยปราศจากความเกลียดชัง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการหล่อหลอมอุดมการณ์ของเขา หลังเรียนจบบริษัทของชาวอินเดียในแอฟริกาใต้ได้ว่าจ้างให้เขาไปว่าความ ที่นั่นเขาพบว่าชาวอินเดียถูกเหยียดผิวอย่างรุนแรง จังหวะชีวิตที่สำคัญเกิดขึ้นเมื่อเขาถูกไล่ลงจากรถไฟทั้งที่มีตั๋วเพียงเพราะคนผิวขาวไม่อยากนั่งร่วมกับคนอินเดีย คืนนั้นขณะนั่งหนาวสั่นอยู่ที่สถานี คานธีตัดสินใจว่าจะไม่ยอมรับความอยุติธรรมนี้ เขาเริ่มรวบรวมชาวอินเดียให้ประท้วงกฎหมายเหยียดผิวด้วยวิธีการใหม่ที่เรียกว่าสัตยาเคราะห์ คือการดื้อแพ่งอย่างสันติ ไม่ใช้ความรุนแรง และยืนหยัดในความจริงเมื่อรัฐบาลทรานส์วันแอฟริกาใต้ออกกฎหมายบังคับจดทะเบียนชาวอินเดีย ซึ่งผู้หญิงชาวอินเดียจะต้องเปลื้องผ้าต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจคนผิวขาว เพื่อสังเกตตำหนิรูปพรรณแล้วกรอกลงในทะเบียน คานธีนำการประท้วงครั้งใหญ่ ผู้คนนับพันต้องติดคุกรวมทั้งตัวเขาเอง แต่ยิ่งถูกจองจำผู้คนยิ่งศรัทธา จนรัฐบาลต้องยอมเจรจา การต่อสู้อย่างสันติของคานธีในแอฟริกาใต้ประสบความสำเร็จ จนกลายเป็นแบบอย่างของการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมทั่วโลกโดยเฉพาะขบวนการเรียกร้องสิทธิพลเมืองของมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ที่นำหลักอหิงสาไปใช้ต่อสู้เพื่อคนผิวดำในอเมริกา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า คานธีกลับอินเดียเพราะเห็นว่าบ้านเกิดต้องการตัวเขามากกว่า เขาเริ่มต้นการต่อสู้เพื่อชาวนาที่ถูกเจ้าของที่ดินอังกฤษบีบให้ปลูกแต่พืชเศรษฐกิจจนเกิดความอดอยาก ไม่เพียงต่อสู้ทางกฎหมาย คานธียังสร้างโรงเรียน โรงพยาบาล และรณรงค์ต่อต้านระบบวรรณะไปพร้อมๆกันด้วย คานธีใช้การอดอาหารเป็นอาวุธ เขาอดอาหารประท้วงหลายครั้งเพื่อต่อต้านความรุนแรงระหว่างคนฮินดูกับคนมุสลิม และต่อต้านระบบวรรณะที่กดขี่คนจัณฑาล ทุกครั้งที่เขาอดอาหารผู้คนจะหยุดต่อสู้และหันมาเจรจากัน บางครั้งเขาอดอาหารจนร่างกายใกล้วิกฤตแต่ก็ยังไม่ยอมล้มเลิก จนผู้คนพากันขนานนามเขาว่ามหาตมะที่หมายถึงวิญญาณอันยิ่งใหญ่ จังหวะชีวิตที่สำคัญของเขาเกิดขึ้นอีกครั้งหลังการสังหารหมู่ที่จลิยันวาลาบากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า คานธีนำขบวนเรียกร้องให้คนอินเดียคืนตำแหน่งและเครื่องราช สนับสนุนให้ทุกคนทอผ้าใช้เองแทนการซื้อผ้าจากอังกฤษ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ คานธีนำการเดินขบวนเกลือหลังจากอังกฤษผูกขาดการผลิตเกลือและเก็บภาษีแพง ทำให้สินค้าจำเป็นพื้นฐานกลายเป็นสินค้าหรู เขาเดินเป็นระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตรไปต้มเกลือที่ทะเล มีผู้คนนับหมื่นร่วมเดิน แม้จะถูกจับในภายหลัง แต่คนทั่วประเทศก็ลุกขึ้นมาต้มเกลือประท้วงตาม ทำให้รัฐบาลอังกฤษเสียรายได้มหาศาล จนต้องปล่อยตัวเขาและเดินหน้าเจรจา ในสงครามโลกครั้งที่สอง คานธีประกาศขบวนการควิดอินเดีย เรียกร้องให้อังกฤษออกจากอินเดียทันที เพราะไม่มีเหตุผลที่อินเดียต้องร่วมรบเพื่อเสรีภาพของยุโรป ในขณะที่ตัวเองยังไม่เป็นอิสระ กัสตูบาอยู่เคียงข้างสามีในทุกการต่อสู้ เธอถูกจำคุกหลายครั้งในแอฟริกาใต้และอินเดีย แต่ไม่เคยบ่นหรือขอให้สามีล้มเลิกอุดมการณ์ เมื่อคานธีถูกจับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เธออายุมากแล้ว แต่ยังขอติดคุกกับสามี ในช่วง สิบแปด เดือนในคุก สุขภาพเธอทรุดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งจากไปในอ้อมกอดของคานธี ที่นั่งสวดมนต์ข้างเตียงตลอดคืน การสูญเสียสตรีที่อยู่เคียงข้างและสนับสนุนการต่อสู้ตลอด หกสิบสอง ปีของชีวิตคู่ ยิ่งทำให้คานธีมุ่งมั่นในการต่อสู้เพื่อเอกราชของอินเดียมากขึ้น ในที่สุดอินเดียก็ได้เอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ต้องแลกด้วยการแบ่งประเทศ เพราะชาวมุสลิมต้องการรัฐอิสลาม จึงแยกดินแดนออกมาเป็นปากีสถาน คานธีคัดค้านการแบ่งแยกแต่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ สามสิบ มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ขณะเดินไปทำพิธีสวดมนต์ที่นิวเดลี คานธีถูกสมาชิกกลุ่มฮินดูหัวรุนแรงยิงเสียชีวิต เพราะไม่พอใจที่คานธีเห็นใจปากีสถาน เหตุการณ์นี้เป็นบทสรุปอันขมขื่นของชายผู้ต่อสู้เพื่อเอกราชด้วยสันติวิธีมาตลอดชีวิต เขาได้เห็นอินเดียเป็นอิสระแต่กลับต้องจบชีวิตลงด้วยความรุนแรงที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงมาโดยตลอด นี่คือจังหวะชีวิตของมหาตมะคานธี ผู้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าความกล้าหาญที่แท้จริงไม่ใช่การใช้กำลัง แต่คือการยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องด้วยสันติวิธี แม้ต้องแลกด้วยชีวิต และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้เตรียมพบกับ The People Awards ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด Rise to Lead ปลุกความต่างสร้างการเปลี่ยนแปลง อัปเดตข่าวสารได้ทุกช่องทางของ The People สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ